เมนูวันนี้นะครับก๋วยเตี๋ยว อาหารที่เด็กๆชอบคุณครูก็ชอบนะครับ อาหาร <laughs> แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ต้องใช้เวลา นะแล้วก็ใช้แม่ครัวเยอะมากนะครับวันนี้ <laughs> อาหารนะครับครบ5 หมู่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครบ5 หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่นั่นแหละครับ รอคิวรอคิว โอ้ อ้าว นี่กล้องก็มี อ้าวไม่นั่งคนนี้นี่ เรียกว่าชอบยืน เป็นไงครับ แซ่บไหมอร่อยไหม ถ้าแซ่บก็จะมีอีกนะสัปดาห์หน้านั่นแหละฮะ เอาอีก เอาอีกแต่ว่าต้องให้คนอื่นทานหมดก่อนนะมันเหลือค่อยเอาได้นะครับเพื่อนได้แต่ต้องให้เพื่อนทานหมดก่อนว่าเหลือไหม
ครูครับผมรอบสองอะครับ
รอบสองโอ้ย นะนอกจากก๋วยเตี๋ยวนะครับก็มีผลไม้ให้เด็กได้ทานนะครับ กล้วยเล็กกล้วยเล็บมือนาง กล้วยหอม เราก็ทานเยอะๆให้หมดนะครับทานให้หมดนะ ตักมาเยอะก็ต้องกินเยอะๆ ใครตัวเล็กกินเยอะๆใครตัวเล็ก ใครตัวโตแล้วก็กินให้หมดนั่นแหละ นะไม่อิ่มก็ไปเบิ้ลได้นะครับแต่ต้อง ให้เพื่อนทานครบก่อนเดี๋ยวเพื่อนมาทีหลังยังไม่ได้กินนะ โอ้เด็กชายธนวัฒน์อ้าวกินให้หมด ทานให้หมดนะ บางคนก็ยืนนะชอบกินชอบยืนกิน อร่อย กลุ่มป.5 ป.6 เดป.5 เนาะ โน่นนะครับ เป็นกลุ่มเลย โอ้ เอากินเลยให้อิ่ม ตีนไก่ก็กัดเลย
จะมา
ฮะ
จะมา
แซ่บป่ะนี่
นี่แหละครับ
เอา บักพริกในไส้ป่ะนี่คือขาวๆ แล้วแต่ชอบนะครับปรุงเอาป.1 ป.1 อร่อยไหมครับ นี่ป.1กินนะครับไปทำไมไม่มี ตีนไก่ขาไก่เนี่ยมากินหมดแล้วแล้วเอาไหม
ให้เพื่อน
ให้เพื่อนกิน โอ้ยยังผู้น้อยผู้จอยอยู่กิน ตีนไก่กินอาหารที่มีโปรตีนก็กินกันไป ไหนให้คนไหนกินเพื่อนคนไหน นี่เหรอโอ้หมดแล้วใช่ไหม เอามาเยอะๆว่ามาตีนไก่ช่อมาเยอะๆเลยนะครับ บางคนก็ทานหมดแล้วนะครับ กินเร็วไม่เร็วเค็มเร็ว ใครเห็นข้างหลังนี่ เอา ไม่ประสงค์ออกหน้านะครับปิดหน้าปิดตาเอากินเข้าไป บุคคลลึกลับ โอ้ยน่าทานมากนะครับวันนี้ เมนูแม่ครัวใจปั้มนะครับคุณครูเวนนี่ ครูเวนใจปั้มมากนะครับบางทีไม่พอก็ออกตังค์เพิ่ม
ได้คุณครูได้ตีน
นี่เนี่ยมาครับตีเนี่ยมา ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ